บ้านสไตล์มินิมอลไม่ใช่แค่สวย แต่ยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณ ฟังก์ชันครบ วัสดุพรีเมียม สร้างเสร็จพร้อมอยู่ ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่เป็นมากกว่าบ้าน ต้องดูคลิปนี้ให้จบครับ จะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้นว่าจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับบ้านสไตล์มินิมอลครับ บ้านที่ไม่ใช่แค่สวย แต่ยังฟังก์ชันครบและใช้งานได้จริงกับ Mirana Construction ครับ ที่ช่วยให้การสร้างบ้านของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าที่เคย บ้านที่มีให้เลือกแต่ต้องบอกว่ามีหลายแบบมากนะครับ เป็นบ้านสไตล์มินิมอลที่สวยและลงตัว ตั้งแต่บ้านชั้นเดียวไปจนถึงบ้าน 2 ชั้น ในราคาที่จับต้องได้ และที่สำคัญทุกแบบสามารถปรับเปลี่ยนได้ให้เข้ากับสไตล์ของคุณครับ โดยทางบริษัทมีแบบบ้านให้เลือกถึง 6 แบบ 6 สไตล์ Type 1 In the Garden House ราคาก่อสร้าง 2.38 ล้านบาท พื้นที่ใช้สอย 170 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ Type 2 ไผ่ล้อมเฮาส์บ้าน 2 ชั้น ราคา 2.24 ล้านบาท พื้นที่ใช้สอย 160 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ Type 3 สันปากเหวาเฮาส์บ้านชั้นเดียวราคาก่อสร้าง 1.89 ล้านบาท พื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ Type 4 สันผักหวาน A House บ้านชั้นเดียวราคาก่อสร้าง 1.89 ล้านบาท พื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ Type 5 สันผักหวาน B House บ้านชั้นเดียว ราคาก่อสร้าง 1.89 ล้านบาท พื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถครับ และ Cozy Minimal บ้าน 2 ชั้น ราคา 3.3 ล้านบาท พื้นที่ใช้สอย 155 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ วัสดุยังพรีเมียมอีกด้วยครับ โครงสร้างใช้วัสดุในเครือ SCG ปูน CPAC ได้มาตรฐานแข็งแรง งานสีไว้ใจ TOA ครับ พร้อมเทคนิค skim coat ให้ผนังเรียบเนียน สีภายนอกป้องกันรังสี UV ทำให้บ้านเย็นขึ้นในเวลากลางวันด้วยครับ กระเบื้องไว้ใจ Cotto ครับ และกระเบื้องยาง SPC กันน้ำและก็ดูแลรักษาง่ายครับ สุขภัณฑ์มั่งสุขภัณฑ์เป็น American Standard นะครับ อยู่ในราคาก่อสร้างนี้ไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดครับ สุดมาก ประตูและหน้าต่างคุณภาพสูงพร้อม UPVC กันน้ำกันปลวกไม่ต้องกังวลเลยครับ เป็นยังไงครับกับคำว่าบ้านที่มีฟังก์ชันตอบโจทย์ชีวิต ทั้งแบบทั้งคุณภาพเนี่ยหายห่วงจริงครับ บ้านทุกหลังเนี่ยออกแบบให้มีเพดานสูงนะครับ เพื่อความโปร่งโล่ง มีการเล่น step พื้นที่เป็นสัดส่วนครับ เช่น โซนครัว โซนห้องนั่งเล่น มีพื้นที่เก็บรองเท้าก่อนเข้าบ้านครับ มี step ก่อนเข้าบ้านช่วยป้องกันฝุ่นทำให้การใช้ชีวิตสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ มาพูดถึงโปรโมชั่นกันบ้างดีกว่าครับ ลูกค้าที่มาจากคลิปของเรา รับไปเลยส่วนลดทันที 30,000 บาท รีบติดต่อก่อนโปรจะหมดนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่ทั้งสวย ฟังก์ชันครบ Mirana Construction พร้อมดูแลคุณทุกขั้นตอน สนใจข้อมูลเพิ่มเติม ทักมาได้เลยครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ